เลยคุณ
เพลงผู้หญิงไงเพลงผู้หญิง
เนาะ ใส่มันกับน้องกันสองคนอีกอ่ะสองคนตกลงคนไหนที่เป็นคู่จิ้นกันน่ะ หรือว่า
นี่หรือเปล่า
จะจิ้นทั้งสองคนของพี่คู่จิ้ม
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
อ่ะนี่เลยอ้าวน้องเนส
ค่ะ
น้องไบร์ท
จ้า
ใครคิดว่าแฟนคลับ BN จะเพิ่ม B ตัวไหม
เอ้ยหนูตัวพี่ค่ะพี่
เอา P เหรอ
เดี๋ยว
PNB เฮ้ยไอ้จะไหวเหรอวะ
ถามก่อนนี่น้องเขาชื่ออะไรคะ
น้องสิบอม
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะปอปลาปอปลา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะยีนี่มันจะรอตบแล้วนะ โอ้ถามจริงๆเหอะหรือมาดูสวดใครเหรอเนี่ย
ปอปลา ปอปลาปอปลา ไม
เอ้าคน่อื่นไม่ต้องนะ เอาเยอะพี่คนนี้คนเดียวเนี่ยขอเสียงแฟนคลับให้กับน้องไบร์ทหน่อย
ไม่หนูรู้
หล่อนนั่นแหละ คนเดียวเลยโอ้เดี๋ยวคุยกับลูกกอกเหรอเมื่อกี้ นั่งคุยกับลูกกอกแล้วมาพูดอ้าวแล้วไอ้กลุ่มนี้ที่มาเนี่ยมาทำอะไร เต้นป่ะเมื่อกี้มันเต้นป่ะ
โอ้ย
อ๋อ
หลังหักแล้วน่ะพื้นร้าวเลยเนี่ย
เมื่อกี้บอกแล้ว ถ้าอีสี่กลุ่มนี้ไม่เต้นจะลงไปตบมันเนี่ย
ไม่ได้ตกเลยเต้นยับมาก
เต้นแล้วนะโอเคต้องขอบอกเลยว่าใครอยากให้คู่ขวัญไบรท์เนสต้องบอกเลยว่าน้องน่ารักสมวัยไอ้สองคนนี้ถ้าไปเที่ยวเกาหลีนะไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นคนไทยเพราะหน้ามันเกาหลีแต่หน้าป้าคนนั้นถ้าบอกว่าไปเวียดนามเขาจะบอกได้เลยว่าหน้านางมิงกะลาบามาก
ค่ะ นี่ อะไรคือมิงกะลาบาคะ
หน้านางเป็นลูกครึ่งเวียดนามพม่าไง
โอ้ตาย
โอ้ยแฟนคลับ
แซวเล่น
รู้ไหม น้องไบร์ทน้องเนส
จ๋า จ๋า
เนี่ยแก๊งนี้ทั้งแก๊งอะมาตั้งแต่บ่าย
จ้า
3 จริงป่ะ
โหจริงเหรอ
มีจริงที่5 โมง
5 โมงเช้า
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ที่พูดเนี่ยเขาตอแหลป่ะงั้น พอน้องพูดเลยหรือป่ะได้ไปซื้อวันนี้มางานสินค้าราคามือสองซื้อกันหรือยังมันไม่เลยมันนั่งจองอย่างนี้เลยแล้วป้ายไฟมันเนี่ยมันหาที่ชาร์จนะ เฉพาะ BN เลย
ไม่แต่เขาไปถ่ายรูปแล้วนะ
เสียตังค์ยัง
เสียตังค์
จริงเหรอ
เขาทำบุญแล
เฉพาะ
้ว
แถบ VIP ข้างหน้าป่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เราจำหน้าได้เมื่อกี้ถ่ายหมด
เหรอ เหรอ แถบ VIP ไอ้แก๊ง ICU ข้างหลังน่ะ
ถ่ายหมด
ทานโทษครับ BN นั้นน่ะจ้างทำไฟมาเท่าไหร่ครับ ขออยากเห็นหน้าแฟนคลับคนที่ถือป้ายใหญ่ๆจังเลยอ่ะไหนโผล่หน้ามาหน่อยสิ เฮ้ยน่ารักน่าเห็นนะ
น่ารักน่ารัก
ถ้าเป็นพี่นะใครทำป้ายพี่นะพี่ดีใจมากเลยเพราะพี่เกิดมาพี่ไม่ใช่มีป้ายไฟอย่างเดียวพี่มีพุ่งไฟไปด้วย
อุ้ยนี่หนูก็พวกหนูก็ดีใจ พี่มีอะไรคะ
<laughs> มันจะพุ่งใส่หน้าพิธีกรเลย
น่ากลัว
อ่ะตอนนี้
ค่ะ
ให้น้อง ไบร์ทก่อนดีกว่าน้องไบร์ทแฟนคลับไบร์ทเสียงหน่อย
ครับ
โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยปิดปากเลยกลัวฟันปลอมหลุด อ่ะน้องไบร์ทมีอะไรผลงานอะไรบอกป้าๆเขาหน่อยเลย
ครับก็ฝากซิงเกิลล่าสุดแล้วครับผมที่ร้องไปนะฮะวาระสุดท้าย
เฮ้ยวาระสุดท้ายของใคร
ชื่อเพลงครับ
อ๋อชื่อเพลงเหรอตกใจนึกว่าเป็นวาระสุดท้ายของคนข้างหน้า
ไม่
เฮ้ยผมดีใจนะถ้าเป็นพี่แบบมีแฟนคลับน่ารักอย่างเงี้ยโอ้โหพี่รักตายเลยอ่ะ
ใช่
มีใครรักเหรอ รักคนไหนอุ้ย
โอ้แค่นี้ก็รักตายแล้ว
น่ารักอ่ะ ใครรักไบรท์ขอเสียงไบรท์ดังๆแล้ว
เอ้
จริงๆแล้วพี่คงไม่ต้องถามนะว่าน้องมีผลงานอะไรบ้างเพราะน้องอาจจะรู้ไม่เท่ากับยายพวกนี้รู้
ถูกต้อง
มันรู้ด้วยนะว่าน้องวันนี้ใส่กางเกงในสีอะไร มันรู้สึกจริงๆเพราะเมื่อกี้น้องเดินขึ้นไปเดี๋ยวว่าแต่มาเลยพี่แอบดูเลย หมาสีอะไรแหม อ่ะไม่ต้องถามใคร พี่ครับวันนี้น้องเขาใส่กางเกงในสีอะไรครับ โอ้ย
ใส่ยึดผม
ไม่ได้ใส่
แรงมาก
ไม่ได้ใส่มันใส่บ็อกเซอร์มาแล้วรุ่นนี้รุ่นยางยืดด้วยนะบอกให้รุ่นนี้เดินไปปองแปงปองแปงคิดเอากันแล้วกัน
นี่งานการกุศลเนาะอ๋อโอเค
เนาะ เหรอเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่งานวัด
อ๋อไม่ใช่งานวัดนะโอเค
งานสินค้ามือสอง
ถูกต้อง
มือสองต้องมีไข่สองใบ <laughs> อ้าวขอเสียงปรบมือกับน้องใบครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่จบเนาะ
ค่ะ
จะบอกน้องสาวก็พูดแล้วก็อายปากตัวเองเพราะเวลาพูดแล้วก็อายตีนตาตัวเองมาก
ได้หนูไม่ถือ หนูไม่ถือ
บอกเป็นหลานสาวก็แล้วกันน้องเนสครับให้น้องเนสฝากผลงานแฟนคลับน้องเนสดังอีกหน่อยจ้า
ได้ค่ะ
โอ้โห ไหนกราบแบบกุลสตรีไทย อย่าย่อมากนะ น่ารักอ่ะโอ้โห
เอาขึ้นด้วย
น้องลุกขึ้นนี่นะ
โอเค เจ็บหลังอยู่ใช่ไหม
รุ่นนี้ช่วงบนไม่เท่าไหร่แต่ช่วงเข่าไม่ค่อยดี
ทำไมกระทบข้างหน้าล่ะคะ
ทบลุงนู่นนะลูก
อ๋อ โอเคค่ะให้ฝากผลงานเนาะ
อ่ะ เอาฝากผลงานกันน้องเนส
อ่ะ เราไปไม่ฝากใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแล้วอันนี้
อ๋อพูดแล้วเหรอ
มันพูดนิดเดียวที่เหลือแยกมันพูดหมดเลย
โอเคค่ะได้ค่ะค่ะก็สำหรับเนสนะคะเพลงของเนสนะคะไม่รักก็จบไม่คบก็จากนะคะฟังกันได้แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้ค่ะแล้วก็
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ไม่รักก็จบไม่คบก็จากค่ะ
อ๋อนี้
ช่วงนี้อกหักไหมคะ
ไม่โอหะพี่ได้วันต่อวันนะครับ
ดีค่ะ โอ้
ถึงอายุพี่จะมากแต่พี่ก็ได้วันเว้นวัน
ไม่ ฟังเพลงหนู โอ้ ฟังเพลงหนูขำๆก็ได้นะคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่เปิด YouTube น้อง
ดีมากตั้ง
จ้ะ น้องเนสกาแฟนะจ๊ะ
ค่ะเนสค่ะ
น้องเนสกาแฟ
ค่ะเนสค่ะโอเคค่ะถึงไหนแล้วนะคะโอเคถ่ายละครฝากละครด้วยนะคะตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องสงครามเพลงทางช่อง3อยู่นะคะน่าจะ
จ้ะ นั่นแหละ ครับ
ได้ชมกันปีหน้านี้แล้วนะคะ
ได้แล้วนะครับ
ฝากด้วยค่ะรับบทเป็นหญิงแซ่บนะคะแล้วก็ใครที่บ้านติดจานทรูนะคะดูช่อง
ครับ
True Music นะคะรายการมอเมาคึกคักรายการสนุกคึกคืนของคนวัยมอนะคะ
จ้า
ฝากด้วยค่ะ
นี่น้องคนนี้ก็พูดใจเหมือนหายใจทางเหงือกนะ โอ้
ทำไมพี่รู้อ่ะ
หายใจ มันเหมือนนั่งรถ BTS มาลงตรงสนามเป้ามากอ่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน โอ้มันร้องเพลงอะไรของมันอะไรจ่าๆก็ไม่รู้
ไม่รักก็จบไม่คบจาก
อ๋อโหนี่ขนาดพูดขนาดนี้ด่าขนาดไหนนะ ไอ้นี่ก็พูดเยอะไอ้นี่ก็ พูดเสร็จมันดูกางเกงในตัวเอง สมควรแล้วล่ะที่เป็นคู่จิ้นกันเอาเดี๋ยวและ
ค่ะ ค่ะ
สารแหน่วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
น้องสาวหนู
เขาจิ้นกันน่ารักคนนี้
น้องสาวหนูให้น้องสาวหนูก่อน
ตาหวานมากๆเลย น้องปั๊ม
อันพูดไทยไม่ได้นะ
ปั๊มค่ะ
น้องปั๊ม
อันนี้ อันยอง
안녕하 세
แปม
อันยอง
요
ปั๊ม
ปั๊มค่ะปอปา
ปั๊ม
ปั๊ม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 
โอเค
หมายเลขสี่
ส่วนอันนี้เนี่ยแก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 
ใช่
โอเคให้น้องจ๋าฝากผลงานหน่อยเร็ว
ค่ะ
ในตัวเองเฉยเลยนะคะก็
ลงไปถ้าลงไปแป๊บนึงพี่ลงไปพี่โดนกลุ่มนี้ดักตบชัวร์เลยล่ะ
แซวเล่นเนาะค่ะก็
อ๋อ
หนูนะคะตอนนี้ก็ทำไม่มากค่ะทำไม่เยอะ
ดีค่ะ
ก็ทำแค่พิธีกรอย่างเดียวค่ะ
อ๋อจ้ะ
รายการ Admissions Gang นะคะก็รายการสำหรับการศึกษานะคะสำหรับน้องคนไหนนะคะที่อยากจะเข้าentrance
อ๋อ
นะคะไม่ entrance สิก็คือ admissions นะคะอยากจะรับข่าวสารเนี่ยนะคะก็เปิดได้เลยค่ะ True Vision 6 ค่ะ Admissions Gang ค่ะ
ฟังกลุ่มแชร์ยิดกลุ่มแชร์ยิดกลุ่มแชร์ยิด
จ้ะ
หนู
ฟัง
เมื่อกี้เต้นแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะไปดูด้วยนะจ๊ะการศึกษาสำคัญนะคะ
ความรู้ไม่ฟังเลยความรู้อ่ะ
ไม่เคยสนใจที่ไหนหน้าตามันสังคมหัวจิ้มกันใหญ่นะ
อ๋อ
ไม่ได้คุยไลน์กับใครนะมันคุยไลน์กันเอง ไอ้ที่มันนั่งจิ้มกันเนี่ยมันคุยกัน6 คนแต่ไม่เงยหน้าคุยกันติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งใครดูโน้ต11เนี่ยนะอีพวกนี้อยู่กลุ่มนั้นนะ
อ๋อเหรอ โอเค
ตกลงหน้าตาหนูดูมีการศึกษาที่ว่าเหมาะมากเลยที่หนูทำหน้าการศึกษาแต่จะให้ไอ้ตัวนี้ทำคงยาก เพราะมันเต้นอย่างเดียวเลย
ค่ะ
งั้นขอขอบคุณนะครับศิลปินที่น่ารักทั้ง3คนเลยน้องไบร์ทน้องเนสและน้อง
ปั๊มค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มันอายุ3คนรวมกันเท่ากับโต๊ะหน้าโต๊ะหนึ่งเลย จะตบชื่อเลย ตอนนี้ได้พบกับศิลปินนะครับที่น่ารักจริงๆแล้ววันนี้ได้มาเป็นพิธีกรร่วมกับน้องช่อง5นะครับเราจะได้พบกับดาราที่หล่อสุดๆคนหนึ่งเป็นดาราหน้าใหม่ด้วยเราจะไม่บอก